อายุความคดีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะครับ วันนี้จะมา rerun กันอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามีฎีกาใหม่ๆมาอัปเดตนะครับ ว่าอายุความบางตัวอายุความถึง 10 ปีเลยนะครับ
ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ผมทนายปวีณนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องนะครับ บัตรเครดิตกันอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่า ถ้าเกิดมันเป็นบัตรเครดิตจริงๆ พวกนี้นะครับการที่เราไม่ผ่อนชำระอะไรเลยนะครับ อายุความมันจะอยู่ที่แค่ 2 ปีนะครับ และก็ถ้าเกิดเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ อายุความจะ 5 ปีนะครับ แต่พักหลังๆนี้นะครับ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ๆ เกิดขึ้นมามากเลยนะครับ ว่าบัตรกดเงินสดบางกรณีนะครับ อาจจะมีอายุความถึง 10 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เริ่มกันที่บัตรเครดิตก่อนนะครับ อายุความ 2 ปีของบัตรเครดิตนะครับ นับตั้งแต่วันที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องนะครับ สมมติว่าผมไปกดบัตรเครดิตนะครับ วันที่ 1 มกราคม 2565 แล้วก็ทีนี้จะมีใบหนังสือมาเรียกเก็บเงินกับผมนะครับ มาถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ว่าผมต้องชำระภายในวันที่เท่านี้นะครับเริ่มชำระงวดแรกอะไรประมาณนี้ ถือว่านะครับอายุความเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับ และทีนี้อายุความก็จะนับต่อไปอีก 2 ปีก็คือวันที่ 31 มกราคม 2567 นั่นเองนะครับ อายุความ 2 ปีนะครับ และถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าเราชำระบ้างไม่ชำระบ้างนะครับ มันจะนับตั้งแต่เราชำระงวดสุดท้ายนะสมมติว่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมใช้บัตรเครดิตตอนวันที่ 1 มกราคม 2565 แต่นะครับผมไปชำระงวดสุดท้ายนะครับ ตอนวันที่ 1 ธันวาคม พศ 2565 นะครับ อายุความก็จะไปหมดในปี 2567 นะครับ วันที่ 1 ธันวาคมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออายุความของบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องสังเกตให้ดีว่าตอนที่เราไปสมัครเนี่ยมันเป็นบัตรเครดิต หรือเป็นบัตรกดเงินสด หรือเป็นบัตรอะไรกันแน่นะครับทีนี้มาถึงในส่วนของบัตรกดเงินสดนะครับ สมมติว่าเราไปกดบัตรกดเงินสดออกมาใช้นะครับ และทีนี้นะครับเราไม่ไปชำระเงินนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูในเอกสารเรียกเก็บนะครับ ว่าเขาเรียกเก็บในอัตราขั้นต่ำหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรียกเก็บในอัตราขั้นต่ำนะครับ ไม่น้อยกว่าเดือนละ 500 บาทนะครับ รวมทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้แล้ว โดยไม่กำหนดว่าต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในกี่งวดนะครับ แบบนี้นะครับ อายุความ 10 ปีนะครับ จากเมื่อก่อนที่ว่ามีฎีกาเก่าๆอายุความแค่ 5 ปี ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ อายุความก็จะเปลี่ยนเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังกันไว้นะครับ ถ้าเกิดเจ้าหนี้ฟ้องมาก่อนถึง 10 ปีนะครับ แบบนี้เราไม่สามารถยกเรื่องอายุความขึ้นต่อสู้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการกำหนดรายงวดไว้ชัดเจน เช่นว่าเราไปผ่อน 0% อะไรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ใช้บัตรกดเงินสดไปผ่อนอย่างเนี้ย แบบนี้นะครับ มันก็จะต้องระบุกันให้ชัดเจนว่าเราต้องผ่อนให้หมดภายใน6งวด งวดละเท่าไหร่แบบนี้อายุความก็ 5 ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องหมั่นสังเกตตรงนี้กันเอาไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มั่นใจเพื่อนๆสามารถส่งให้ผม หรือว่าทนายคนอื่นๆที่อยู่ใน Facebook ในใกล้บ้านท่านนะครับ ช่วยตรวจสอบดูให้ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างคดีคดีหนึ่งให้ฟังนะครับ แบบคดีนี้นะครับก็คือลูกความผมซึ่งเป็น FC อย่างพวกท่านนะครับให้ผมมีโอกาสได้ทำคดีบัตรเครดิตนะครับที่ศาลจังหวัดปากพนังนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับคดีนี้นะครับมันไม่เหมือนกับคดีอื่นตรงที่ว่าเจ้าหนี้เขามีการเรียกไปทำหนังสือรับสภาพหนี้ไว้ด้วย แล้วก็ระบุไว้ว่าให้ชำระขั้นต่ำเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจ้าหนี้นะครับเขามีการฟ้องมาปรากฏว่าที่จริงมันหมดอายุความแล้วนะครับหมดอายุความ 10 ปีด้วยซ้ำนะครับแต่เจ้าหนี้นะครับทางทนายความโจทก์เนี่ยเขามีการอธิบายคำฟ้องมาผิดพลาดไม่รู้ว่าตั้งใจผิดพลาดหรือว่าตั้งใจกักหรือว่าผิดพลาดจริงๆนะครับบอกว่านะครับเราขาดส่งมาแค่ 9 ปีนะครับเมื่อผมอ่านคำฟ้องในรอบแรกผมก็มองว่ามันยังไม่หมดอายุความ แต่เมื่อเราไปดูให้ดีๆ กับเอกสารท้ายคำฟ้องหนังสือรับสภาพหนี้ต่างๆ ปรากฏว่านะครับมัน 10 ปีกว่าแล้วนะครับเกือบ 11 ปีนะครับผมก็เลยอธิบายคำฟ้องไป และก็แถลงศาลว่าคำฟ้องของโจทก์ผิดพลาดด้วยนะครับ ปรากฏว่าคดีนั้นนะครับศาลยกฟ้องนะครับ120,000หรือ 180,000นี่แหละศาลยกฟ้องหมดเลย ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับจ่ายแค่ค่าทนายความไม่เท่าไหร่เองนะครับท่านเมื่อมีปัญหาคดีบัตรเครดิตอย่างนี้นะครับไม่ต้องมาปรึกษาผมโดยตรงก็ได้ ไปปรึกษาคนอื่น ๆ ได้เลยนะครับที่เป็นทนายความเขาก็จะมองออกเช่นเดียวกันนะครับใครมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่พอดีนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ หรือว่าใครจะมีช่องทางติดต่อนะครับ ก็สามารถดูใน description ได้นะครับ ผมจะทิ้งไลน์ของแอดมินไว้แล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe และแชร์ช่อง YouTube Facebook และก็ TikTok ของทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ